ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เขลาเพราะเขาหลอก น่าจะเป็นครั้งแรก ที่นั่งฟังการซักฟอกรัฐบาลของฝ่ายค้านแล้ว มันคิดจินตนาการว่าที่กำลังอภิปรายอยู่นั้นไม่ใช่สสจากพรรคฝ่ายค้าน แต่เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่าย เป็นความแปลกใหม่ที่ไม่คุ้นชิน เพราะที่ชินคือฝ่ายค้านด่าหน้าถล่มรัฐบาล ก็มันเวทีซักฟอกรัฐบาลนี่ครับ แต่กับชัยธวัฒน์ตุลาธนเปิดหัวในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กลับเห็นบรรยากาศประเทศอยู่ท่ามกลางนิติสงคราม ไม่ได้ซักฟอกรัฐบาล เป็นการซักฟอกรัฐไทยผ่านรัฐบาล ประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตย รัฐบาลชุดใหม่ตอนเริ่มจัดตั้งรัฐบาล ประชาชนก็อยากเห็นการจัดทำประชามติโดยเร็ว แต่ก็ยังวกไปวนมา พี่น้องประชาชนไม่แน่ใจว่าตกลงรัฐบาลจะเอาอย่างไรต่อการปฏิรูปการเมือง มิหนำซ้ำเมื่อวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วกลับพบว่าหากมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทัน เราก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่แม้จะใหม่แต่ไม่ไว้วางใจประชาชนเหมือนเดิม เมื่อเวลาผ่านไป กลับพบว่ากระบวนการนิติสงครามยังดำเนินการต่อไป ไม่ต่างจากหลังรัฐประหาร สถานการณ์ปราบปรามประชาชนที่มีความเห็นต่างในนามกฎหมาย สิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน เริ่มเห็นสัญญาณว่าถูกคุกคามแทรกแซง พี่น้องประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม เห็นการฟื้นฟูนิติธรรม นิติรัฐ ที่รัฐบาลแถลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง กลับเกิดวิกฤตศรัทธาอย่างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยเป็นมาก่อนในตำรวจ แกะคำอภิปรายของชัยธวัฒน์ตุลาธน ที่ดูสับสนอยู่บ้าง ตรงจุดเชื่อมต่อของเรื่อง แต่วิธีคิดยังคงเป็นแบบเดิม แบบที่โจมตีรัฐบาลลุงตู่ก่อนหน้านี้ นิติสงครามในความหมายของพรรคก้าวไกล โฟกัสไปที่การปราบปรามประชาชนตั้งแต่หลังการรัฐประหาร ปัจจุบันก็ยังปราบปรามอยู่ ที่ยังดำเนินการอยู่มีอยู่เรื่องเดียวครับ การทำผิดม หนึ่งหนึ่งสอง ที่ยังคงต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลในปัจจุบัน และยังไม่จบสิ้น และจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ หากยังมีการก่อความผิดขึ้น ต่อให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล หากยังคงมีการทำผิดม หนึ่งหนึ่งสอง กระบวนการยุติธรรมก็ยังเดินต่อไปโดยไม่เลือกรัฐบาล ถึงเวลานั้นพรรคก้าวไกลยังจะเรียกนิติสงครามอยู่หรือไม่ ถ้าใช่เกิดโดยใคร แล้วรัฐบาลต้องรับผิดชอบอย่างไร หรือพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ในยุคที่ตัวเองเป็นรัฐบาล ถ้าใช่ก็อนุโมทนาสาธุ แสดงว่าประเทศไทยสงบสุขแล้ว ภาพรวมการอภิปรายของฝ่ายค้านถือว่าไม่เลว แม้จะไม่มีข้อมูลเด็ด แต่มีการเรียบเรียงให้เห็นว่า รัฐบาลเศรษฐาบกพร่องอย่างตั้งใจในหลายเรื่อง โดยเฉพาะกรณีนักโทษชายทักษิณ เสียตรงที่มีเพียงพรรคประชาธิปัตย์ที่ชัดเจนประเด็นนี้ ส่วนก้าวไกลเหมือนมีดีลอะไรอยู่กับนักโทษเทวดา ออกจากรัฐสภาไปท่องโลกโซเชียลกันบ้างครับ เพราะวานนี้ สาม เมษายน มีประเด็นให้ต้องพูดถึงไม่แพ้เรื่องในสภา มีความพยายามจากนักวิชาการบางคนบางกลุ่ม ให้ท้ายนิสิตสามนิ้วจนหลุดจากกรอบวิชาการไปเป็นหลักวิชากู รองศาสตราจารย์วิทยากรเชียงกูล คณบดีกิตติคุณ และอดีตคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต เขียนข้อความโชว์หราในเฟซบุ๊ก ประวัติการสร้างจุฬามหาวิทยาลัยแห่งแรก ที่ผมเคยอ่านพบคือรอห้าไม่ได้สร้าง มีฝรั่งที่ปรึกษาและปัญญาชนอย่างครูเทพ เคยเสนอแนะให้สร้างตั้งแต่ยุคนั้น แต่ไม่เป็นผล หลังรอห้าสวรรคต รัฐบาลยุครอหกเรียรายเงินจากประชาชนก่อสร้างอนุสาวรีย์รอห้าส่งม้าที่ลานพระรูป แล้วยังมีเงินเหลือ รัฐบาลจึงได้นำไปสร้างจุฬา คงต้องใช้เงินรัฐบาลสมทบด้วย แต่งบรัฐบาลก็มาจากภาษีประชาชนอยู่นั่นเอง ไม่อยากเชื่อครับว่า นักวิชาการชั้นหัวกะทิของประเทศ เหตุใดถึงได้บิดเบือนประวัติศาสตร์จากหน้ามือเป็นหลังเท้าได้ พยายามใส่ชุดข้อมูลเท็จว่า จุฬาไม่ได้สร้างโดยรอห้า จะเพื่อด้อยค่าพระเกี้ยวหรือลดคุณค่าของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อจุฬา ทำนองไม่มีบุญคุณอะไรต้องตอบแทนก็ตามที่ แต่มันสะท้อนคุณภาพทางวิชาการว่าเสื่อม มีคนเอาข้อมูลที่เที่ยงตรงไปบอกวิทยากรเชียงกูล ถึงเฟซบุ๊กของวิทยากรเชียงกูล แต่ไร้เสียงตอบรับ ศิษย์เก่าจุฬาอย่างอานนท์ศักดิ์วรวิทย์แจกแจงเป็นข้อข้อ กราบเรียนว่าข้อมูลอาจารย์ไม่ถูกต้องทั้งหมดครับ หนึ่ง รัชกาลที่ห้าทรงสร้างโรงเรียนข้าราชการพลเรือน ซึ่งต่อมาคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ดังนั้นจึงมีความต่อเนื่อง สอง พระบรมรูปทรงม้าสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ ไม่ได้สร้างหลังรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตครับ แต่สร้างคราวเสด็จนิวัตพระนครหลังจากเสด็จไกลบ้านครั้งที่สองครับ รัฐบาลไม่ได้เรี่ยไรครับ ประชาชนรวมเงินกันถวายสร้างพระบรมรูปทรงม้า ได้เงินมามากเกินกว่าที่จะสร้างพระบรมรูปทรงม้า หกถึงเจ็ด เท่า แต่ก็เก็บเงินไว้เฉยๆ สาม ครูเทพท่านกราบบังคมทูลให้สร้างมหาวิทยาลัยจริงครับ แต่เป็นในสมัยรัชกาลที่หก สี่ ในหลวงรัชกาลที่หก ทรงดำริตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่ามกลางการคัดค้านจากบรรดาขุนนางข้าราชการ คนที่คัดค้านในหลวงรัชกาลที่หก อย่างรุนแรงมาก คือเจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม ครูถวายพระอักษรในหลวงรัชกาลที่หกเอง เมื่อเสด็จไปทรงศึกษาที่อังกฤษ บันทึกเกี่ยวกับพระบรมรูปทรงม้า เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่หาได้ทั่วไป เมื่อการก่อสร้างพระบรมรูปทรงม้าเป็นรูปธรรมขึ้น และกระแสข่าวความคืบหน้าถูกรายงานเข้ามาเป็นระยะ คณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกจึงปรึกษากันอย่างเร่งด่วน และได้ตกลงกันที่จะทูลขอพระบรมราชานุญาตเรี่ยไรเงินต่อสาธารณชนในเมืองไทย เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย เมื่อข่าวแพร่สะพัดไปในวงกว้าง เงินบริจาคก็เพิ่มเข้ามาอีกมาก จากงบขั้นต้นคำนวณอยู่ที่ สองแสน บาท แต่สามารถรวบรวมได้ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาท คณะกรรมการจึงมีมติให้ถวายเงินทั้งหมด และทูลขอพระบรมราชวินิจฉัย พระราชทานพระบรมรูปทรงม้านี้ให้เป็นสัญลักษณ์ในงานรัชมังคลาภิเษก รัชกาลที่ห้าโปรดให้เป็นไปตามที่ขอทุกประการ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบรมรูปทรงม้าถูกจัดส่งเข้ามาทางเรือถึงกรุงเทพ และได้รับการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย ณ ลานพระราชวังดุสิต ตรงตำแหน่งซุ้มประตูที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้ตั้งแต่แรก ครั้นถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รัชกาลที่ห้าจึงเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธีชักผ้าแพรคลุมเปิดพระบรมรูปทรงม้าอย่างเป็นทางการด้วยพระองค์เอง แผ่นจารึกหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ก็เป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้า บันทึกช่วงรัชกาลที่ห้าไม่ได้มาจากการบอกเล่าปากต่อปาก แต่เป็นบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรระหว่างเหตุการณ์ดังกล่าวดำเนินอยู่ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นพักหลังม.รังสิตมีอาจารย์สามนิ้วเคลื่อนไหวบิดเบือนประเด็นเกี่ยวกับสถาบันอยู่หลายคน จะบอกว่าเป็นเสรีภาพทางวิชาการก็ไม่ได้ เพราะเป็นข้อมูลเท็จ หรือเรื่องไม่เคยไปถึงหูเจ้าของมหาวิทยาลัย ฉันเยาว์ฉันเขลาฉันทึ่ง ฉันจึงมาหาความหมาย ฉันหวังเก็บอะไรไปมากมาย สุดท้ายให้กระดาษชั้นแผ่นเดียว ระวังจะเป็นแผ่นที่เขียนว่ารอห้าไม่ได้สร้างจุฬา ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty.